สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องความรู้สึกในวันที่เอ่อหัวใจมันเหมือนกำลังจมน้ำเลยนะครับ วันที่มันเหนื่อยเหนื่อยจนไม่อยากลุก ไม่อยากพูด แค่แบบอยากหายไปเงียบ
อืม เข้าใจเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่หลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ
ๆ ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาการแบบเนี้ยจริง ๆ มันไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอนะครับ
ใช่ค่ะ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราพยายามมาเยอะมากแล้ว โดยที่อาจจะไม่มีใครเห็นเลยก็ได้
อ๋อ ครับ
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะมาจากบทความข้อเขียนที่เน้นการดูแลใจตัวเองแบบอ่อนโยนมากๆค่ะ
เน้นการดูแลใจแบบอ่อนโยน
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายวันนี้ไม่ใช่การหาทางเร่งให้หายดีนะคะ แต่เป็นการเอ่อทำความเข้าใจว่าเราจะอยู่กับความรู้สึกหนักๆแบบนี้ได้ยังไงมากกว่า
น่าสนใจครับ ไม่ใช่การเร่งให้หายดีแต่เป็นการอยู่กับมัน
อืม ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วทำไมการยอมรับว่าเหนื่อยถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญล่ะครับ ในมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา
คือจากที่เราศึกษามานะคะ การยอมรับตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นการเปิดประตูบานแรกเลยค่ะ แทนที่เราจะพยายามผลักไสความรู้สึกเหนื่อยความเศร้าออกไป ซึ่งเออส่วนใหญ่มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ลง หรือมันอยู่นานขึ้นด้วยซ้ำการยอมรับมันเหมือนการบอกตัวเองเบาๆว่า เออ รู้สึกแบบนี้ได้นะ ไม่เป็นไร
อืม
มันช่วยลดแรงปะทะข้างในใจเราอะค่ะ แล้วก็เหมือนเปิดพื้นที่ให้เราได้หายใจจริง ๆ
พอพูดถึงการเปิดพื้นที่ให้หายใจเนี่ย แหล่งข้อมูลเขามีเครื่องมือที่น่าสนใจด้วยนะครับ เหมือนเป็นคำพูดที่เรากระซิบกับตัวเองได้ มีอยู่ประมาณ ห้า ประโยคที่เขาบอกว่าช่วยให้เราอยู่ต่อได้ แม้จะยังไม่ไหว
ใช่ค่ะ มีประโยคที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ
ประโยคไหนที่รู้สึกว่ามันมันจี๊ดเป็นพิเศษไหมครับ
อืม ถ้าให้เลือกนะคะ อาจจะเป็นประโยคที่ว่าวันนี้ไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้
โอ้โห อันนี้ใช่เลยครับ วันนี้ไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้ มันเหมือนปลดล็อกบางอย่างจริง ๆ นะ
จริงค่ะ คือประโยคแบบนี้ค่ะ มันไม่ได้มุ่งจะไปแก้ปัญหาอะไรหรอกนะคะ แต่มันทำหน้าที่ที่สำคัญกว่านั้น คือการให้อนุญาตตัวเอง
การอนุญาต
ค่ะ
อนุญาตให้เราได้รู้สึกในสิ่งที่เรากำลังรู้สึกจริง ๆ โดยเฉพาะในสังคมที่แบบคาดหวังให้เราต้องสตรองตลอดเวลาเนาะ
ใช่เลยค่ะ การอนุญาตให้ตัวเองเปราะบางได้บ้างเนี่ย มันเหมือนการปฏิวัติเงียบๆในใจเราเลยนะคะ
แล้วมันก็เชื่อมโยงกับอีกประโยคที่ว่า ฉันเข้าใจนะว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะตื่นขึ้นมาอีกวันด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนั้นก็เป็นการยืนยันความรู้สึก ยืนยันความยากลำบากที่เรากำลังเผชิญอยู่จริง ๆ ไม่ได้ปฏิเสธมัน
ครับผม แล้วประโยคที่ว่าคุณไม่ได้พัง คุณแค่กำลังผ่านบางอย่างที่มันใหญ่กว่าคำพูดแหละครับ อันนี้มันช่วยเรายังไงได้บ้าง
ประโยคนี้ดีมากเลยค่ะ มันช่วยลดความรู้สึกว่าเราผิดปกติหรือเราแปลกแยก คือเวลาเราเจ็บปวดมากๆ เรามักจะเผลอคิดว่า เอ๊ะ ฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ฉันพังหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ครับ
แต่ประโยคนี้ช่วยปรับมุมมองค่ะ ให้เห็นว่าเราแค่กำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มันหนักหนามากๆ ไม่ใช่ว่าตัวเราเป็นปัญหา มันทำให้เรามองตัวเองด้วยสายตาที่เอ่อเข้าใจมากขึ้น เมตตามากขึ้น
เหมือนการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้ตัวเองอย่างที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะในประโยคที่ว่า ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างคุณในวันนี้ ขอให้คุณอยู่ข้างตัวเอง อันนี้ชัดเจนมาก
การเป็นเพื่อนให้ตัวเองเนี่ย นอกจากเรื่องคำพูดที่เราคุยกับตัวเองแล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลเขามีแนะนำวิธีปฏิบัติอื่น ๆ ที่จับต้องได้ด้วยไหมครับ
มีค่ะ มีหลายวิธีที่เรียบง่าย แต่เอ่ออาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราคิดนะคะ อย่างเช่น การลองพักจากโซเชียลมีเดียดูบ้าง
อ๋อ อันนี้จำเป็นเลยครับ ช่วงที่ใจแย่ ๆ นี่ การเห็นชีวิตคนอื่นมันยิ่งบั่นทอนนะ
ใช่ค่ะ มันลดการเปรียบเทียบ แล้วก็ช่วยให้เราได้ยินเสียงข้างในตัวเองชัดขึ้นด้วย หรืออีกวิธีคือการเขียนระบายความรู้สึกออกมา
เขียนออกมา
ค่ะ เขาเน้นว่ามันต้องไม่สวย มันแค่ต้องจริง
ชอบคำนี้จัง ไม่ต้องสวยแค่ต้องจริง
ค่ะ คือไม่ต้องกังวลเรื่องภาษา เรื่องความเรียบร้อย แค่ถ่ายทอดความยุ่งเหยิงในใจเราออกมาตรงๆ ไม่ต้องเซ็นเซอร์ การทำแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นและยอมรับสิ่งที่อยู่ข้างในได้จริง ๆ ค่ะ
ครับผม แล้วเรื่องการหายใจช้าๆ หรือการถามตัวเองว่าต้องการอะไรล่ะครับ อันนี้ช่วยในมุมไหนบ้าง
การหายใจช้าๆ นี่เป็นเหมือนเครื่องมือดึงสติเลยค่ะ ช่วยให้ระบบประสาทเราผ่อนคลายลง กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ส่วนการถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้เราต้องการอะไรจริง ๆ นะ เป็นการฝึกฟังเสียงข้างในค่ะ ซึ่งเรามักจะละเลยไปบ่อยๆ
อืม
บางทีคำตอบอาจจะง่ายๆ แค่อยากดื่มน้ำอุ่นๆ อยากพักสายตา หรือเอิ่มแม้กระทั่งเรื่องเล็ก ๆ อย่างการส่งข้อความหาใครสักคน
ส่งข้อความหาใครสักคน
ใช่ค่ะ อาจจะแค่บอกว่าเออคิดถึงนะ หรือวันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลย โดยที่ไม่ต้องคาดหวังคำตอบอะไรกลับมาทันทีก็ได้ แค่การได้ส่งออกไปมันก็ช่วยย้ำเตือนว่าเออเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะบนโลกใบนี้
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันเหมือนจะวนกลับมาที่แก่นไอเดียเรื่อง ค่อยๆ อยู่กับมันจริง ๆ นะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องผลักไสแค่ประคองตัวเองไป
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย การอยู่กับมันไม่ได้แปลว่ายอมจำนนนะคะ แต่คือการยอมรับความเป็นจริงของความรู้สึกณตอนนั้น ว่าการที่เรายังหายใจอยู่ ในวันที่เรารู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วจริง ๆ แค่นั้นก็นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวันนั้นแล้วก็ได้นะคะ
โห เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีมองความทุกข์ไปเลยนะครับ จากเดิมที่มองว่าเป็นภาระกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสามารถในการอดทนของเราเอง
อืม ค่ะ มันคือการเปลี่ยนนิยามความสำเร็จ จากที่ต้องก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา มาเป็นการชื่นชมความสามารถในการคงอยู่ของตัวเราเองนี่แหละค่ะ
ครับ สรุปแล้วสิ่งสำคัญที่ได้จากแหล่งข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ก็คือพลังของการยอมรับ ความเมตตาต่อตัวเอง แล้วก็การอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกโดยไม่ต้องรีบแก้ไขอะไรเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ